จากที่เอาเสียกนะไปลามมันนั่นไว้ บ่ได้เลยบัด
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม และก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพามาชมลูกสาวเรดชิฟ เกิดจากแม่บราห์มันลูกผสมนะครับ เป็น พัฒนาการ สอง เดือนนะครับ ในคอกนี้ก็มาถ่ายแล้วนะครับ พัฒนาการดีมากครับ ดูแม่ครับ แม่ไซส์หนาๆประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นแม่ของเจ้า คูณทรัพย์นะครับ นี่ สวยมากครับ อัตราแรกเกิดในค่า บี ดับเบิลยู นี่ เรดชิฟก็จะค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เหมาะสม กับแม่วัวที่มีโครงสร้างเล็ก เชิงกรานเล็กนะครับ สำหรับแม่สาวครับ แล้วก็ค่อยมาโตข้างนอกครับ นี่ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ดูครับ สวยมาก พัฒนาการ สอง เดือนนะครับ ดูแม่ครับ นี่เป็นแม่ของเขานะครับ แม่ไซส์หนาๆ ลึกๆ ลึกๆบวกลึกเลยครับ ตัวนี้เคยมาถ่าย นี่ สาวเรดชิฟพัฒนาการ อายุ สอง เดือน นี่ ว่ามาดีนะครับ ก็ดูพัฒนาการประมาณตอนหย่านมเนี่ย จะมาดีแค่ไหนนะครับ ต้องตามชมนะครับ ท่านใดที่กำลังผสมไปแล้วก็ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางศึกษา เพื่อการพัฒนาสายพันธุ์วัวนะครับ บราห์มันลูกผสมนะครับ อืม สาวเรดชิฟ เก้าสิบเจ็ดทับสี่ เรดชิฟนี่ก็เป็นลูกของแคปชั่นเล็กๆนะครับ แปดสามสี่ นี่ ดูบันท้ายครับ ข้อเท้าสั้นมากครับ ข้อขา นี่ ตัวนี้มี ความลึกนะครับ เส้นหลังที่กว้างแล้วก็ตรง นี่ครับ ข้อเท้านี่สั้น ลำตัวตรง ลึก อืม นี่แม่ครับ แม่ขนาดนี้จ่ายลูกมาก็ สุดยอดแล้วครับ อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ มาชมพัฒนาการของเขา ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน ความเจริญเติบโต อืม แม่แม่เป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบ จะใส่ตัวไหนก็มาติดตามดูครับ
ล่ำเฮ็ดแสง เลยฟันฟันสั่นๆหน่อยๆเน็บเน็บเน็บข้างเพื่อ ง่ายที่ตายท่านลำ ทำล่า กินมัน มันกินกินครับ เป็นว่ามันเป็นว่านี่ เอาละครับเวลาที่เราไปมีเดี๋ยวกินรถแกนเกิดเมื่อไหร่ มันไม่ได้กิน เลย ไปยังมากไปกินไปไปก็กินหอย กินมันก็ไป เป็นใต้เล่นกันอยู่ เดียวกินน้ำเพื่อของ เดียวกันทะเล โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ